กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและกระทรวงศึกษาธิการดำเนินโครงการเพชรในตมมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาบุคลากรในหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญ และหมู่บ้านที่มีปัญหาด้านสังคม และล่อแหลมต่อความมั่นคงของชาติ ให้มีความรู้ทั้งในด้านการศึกษา การพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อให้มีความสามารถไปเป็นครู และผู้นำในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง หรือพื้นที่ใกล้เคียง นิสิตโครงการเพชรในตมจะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ได้เรียนรู้การมีจิตอาสา วัฒนธรรม ความแตกต่างของบริบท ทั้งคนและชุมชน เรียนรู้วิธีการพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชน รวมทั้งผ่านการบ่มเพาะทั้งด้านคุณธรรม และจริยธรรมอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้พวกเขาสามารถเป็นผู้นำ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในฐานะที่ตอนนี้หนูเป็นนิสิตชั้นปีที่ 5 กำลังจะออกไปบรรจุเป็นข้าราชการครูจริงๆแล้ว สิ่งที่หนูอยากจะนำกลับไปก็คือประสบการณ์ที่หนูได้รับจากในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะนำกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง ภายใต้อุดมการณ์ของเพชรในตม ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือไม่ว่าจะพูดคุยกับผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องท่านใด เขาก็จะมักจะย้ำเสมอว่า อย่าลืมอุดมการณ์ของเพชรในตม นั่นก็คือการที่นำความรู้ที่เราได้มาตลอด 5 ปี กลับไปพัฒนาบ้านเกิด แล้วก็ช่วยกันสร้างชาติที่มั่นคงค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าหนูก็ต้องกลับไปเป็นครูที่หมู่บ้านที่ตัวเองมานะคะก็คือหนูจะเป็นครูที่สอนให้นักเรียนนะคะได้รู้จักคิดรู้จักเล่นแล้วก็รู้จักที่จะเรียนรู้สอนทักษะชีวิตให้กับเขา สอนให้เขาหลีกเลี่ยงแล้วก็ห่างไกลจากสิ่งเสพติดแล้วก็อาชญากรรมต่างๆและที่สำคัญนะคะก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการสานสัมพันธ์กับคนในชุมชนเพราะว่าเด็กของเรานะคะก็มาจากในชุมชนเราก็ควรที่จะรู้จักชุมชนบริบทแล้วก็คนในสังคมค่ะเมื่อมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเราก็จะสามารถที่จะไป พัฒนาได้ทันท่วงทีค่ะ
การก้าวออกไปเป็นครูที่มีคุณภาพ นิสิตเพชรในตมทุกคนล้วนผ่านการบ่มเพาะทางด้านคุณธรรมและจริยธรรมอย่างสมบูรณ์ โดยสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากโครงการเพชรในตม ไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพนักเรียน และทำงานร่วมกับชุมชนได้เป็นอย่างดี
ผมได้รับสิ่งต่างๆ มากมายจากการเป็นนิสิตโครงการเพชรในตมนะครับ ด้านแรกจะเป็นด้านความรู้นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้บ่มเพาะความรู้ต่างๆ มาให้พวกเราทำให้พวกเราสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ได้จริงกับเด็กๆ ในห้องเรียนนะครับ ด้านที่ 2 เป็นด้านประสบการณ์นะครับ ทุกกิจกรรมล้วนมีประโยชน์และฝึกทักษะต่างๆ ให้กับนิสิตโครงการเพชรในตมนะครับ ด้านที่ 3 คือด้านสังคม เพชรในตมจะมีนิสิตจากทุกๆ จังหวัดมาอยู่ร่วมกัน เมื่อเราจบไปแล้วพวกเราก็สามารถที่จะมามี connection ของโครงการเพชรในตมได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ ผมจะเอาทักษะเหล่านี้ไปปรับใช้กับการเรียนการสอนกับเด็กๆ ที่ต่างจังหวัดให้อย่างดีที่สุดแล้วครับ
สำหรับประสบการณ์ที่ได้รับจากโครงการเพชรในตมนะคะ มีมากมายเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับชุมชนได้ก็คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่หนูมองว่าจะช่วยให้หนูสามารถเข้าไปช่วยพัฒนาท้องถิ่นได้ก็คือการสื่อสารที่ดีแล้วก็การเข้าถึงคนในพื้นที่อย่างเป็นมิตรแล้วก็ด้วยความจริงใจค่ะ การเป็นครูเนี่ยเป็นอาชีพที่อยู่ใกล้ชิดเด็กๆ ผู้ปกครองหรือแม้แต่คนในชุมชนค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้อาชีพของเราเนี่ยเป็นประตูเปิดทางให้เราสามารถเข้าถึงชุมชนได้ค่ะ
ในวันที่สำเร็จการศึกษา นิสิตเพชรในตมก็พร้อมที่จะก้าวออกไปเป็นครูที่มีทั้งความรู้และความสามารถ เปรียบได้กับเพชรที่ทรงคุณค่า ส่องประกายในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เป็นครูที่สามารถทำได้ทั้งการสอน ควบคู่กับการพัฒนาคน พัฒนาชุมชน สามารถสร้างความมั่นคงให้กับท้องถิ่นของตน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ